ครับจะทำการปูผนังตรงนี้นะครับเป็นผนังตอนแรกก็จะทำการขูดนะครับก็คือกรีดร่องนะครับให้เป็น เนี่ยนะครับกรีดให้เป็นเส้นนะครับ ครับกรีดให้เนี่ยครับ นะครับเพื่อที่ปูนกาวจะได้ยืดกรอกได้นะครับ ครับเสร็จแล้วครับ